นี่ไว้บ้านเลขที่นี่ล่ะว่าซั่น
เออ
เอาเจ้าของคนคือตายเบิดแล้วหนูวางสิล่ะ
เออ
เขาสั่งมาให้เอาขึ้นไว้นี่เลยว่าซั่น
อัน
ท่านถึงเรื่องหนูบ่เอาเลยไงปะนะ
เออ
โอ้ยแม่ใช่น้องหล่ะ
เออให้ออกตัวนี้แล้วใครเนาะลูกเนาะ
จ้ะ
อืม
ท่านหนูถือเลยไงหนูบ่เอาเลยมันว่า
เออ โอ้ให้มันออกตัวนี้มันคักๆเนี่ยมันจะได้คักๆจนแล้ว
จ้ะ
เอาอีหลาคือว่าอันฝันจังไดก็ลูกฝันว่าอันอิหยังก็ไปบ้านใช่ก็
จ้ะ อันไหนก็พอ
อีหลาคือว่าฝันว่าไปบ้านอีหยังผู้ใดเอาของอีหยังขึ้นบ้านซะเนาะ
โอ้อันฝันฝันว่าเพิ่นเอาของขึ้นบ้านนะพ่อของขึ้นบ้านบ้านแม่ป้าบ้านเอื้อยอีแม่
อืม อ๋อ
บ่มีผู้อยู่ดอกเฮียนเพิ่นตายเบิดแล้วพ่อ
โอ้บ้านหลังนั้นนั่น
ตายแล้วบ่มีลูกแล้วเป็นอัน เป็นหมันเด้อหัวเด้อเมียเลยบ่
โอ้
เราตายมันนี่ก็เฮือนก็บ่มีผู้ใดดอกตายแล้วเพิ่นหัด
เออบ่มีคนอยู่หรอกบัดที่เฮือนซ่านก็ได้
บ่บ่พ่อ
อืม
มีผู้อยู่ดอก
เออ
เป็นบัตรจะบาดห่างก็บ่ห่างดอกอ้ายเราขึ้นของเอาของไปไว้อยู่
โอ้
เขาฝันนะเขาค้นของมาให้แม่พ่อจักแม่นหยังจักเกียงคือเกียงเศษบุญในธาตุนี่น่ะเต็มมาขึ้นไว้ตึงแห่นเนาะ
โอ้
เต็มเลย
อืมอัน
บ้านเลขที่หันบ้านเลขที่สิบสี่พ่อ
โอ้อัน
จ้ะ
ของเขาขนขึ้นไปหันผู้ผู้ขนของขึ้นไปมันพี่ลาหูจักว่าเป็นผู้ใดลูก
จ้ะ ขนของขึ้นไปบ่ฮู้ว่าผู้ใดพอบแต่เพิ่นเอาของมาให้ว่าเอาบ้านไว้นี่ไว้บ้านเลขที่นี่ล่ะว่าซั่น
เออ
เอาเจ้าของคนคือตายเบิดแล้วหนูวางสิล่ะ
เออ
เขาสั่งมาให้เอาขึ้นไว้นี่เลยว่าซั่นรถ
เออ
ถอยลงมาดีกว่าถอยลงมาเอาขึ้นใส่เลย
โอ้
จ้ะเต็มบ้านนั่นแหละ
เอาขึ้นไว้เต็มบ้านเลย
เอาขึ้นไว้เต็มบัดนี้มื้อแลงให้อ้ายมาให้อ้ายเก็บเราก็ขนขึ้นโลดหนูเลยวางสิเขาก็ขนขึ้นเลยแหม
เอออืม
จักแม่นหยังตัวแม่นหยังเนี่ยแต่ว่าพอท่านเบิ่งจะเป็นถุงก็มีเป็นเป็นอันกระลังดำๆมีฝาปิดหันก็มีเลยกว่าเขาขนขึ้น
เออเอออืมอีหลาฟันได้จักมือละลูก
หนูฝันมื้อวานว่าจะบอกพ่อหนูบ่มีเวลานะหนูบ่บอก
โอ้อืมอืม
ฝันมื้อวานพ่อ
อืมเออแสดงว่าพอว่าเอ้าอีหลาคือฝันว่าอันบ้านเลขที่นั่นบ้านเพิ่นบ้านเลขที่เขาได้ก็ลูกละ
จ้ะ ที่พ่อบ้านเลขที่สิบสี่เขาขนของขึ้นเต็มเลย้
โอ
บ้านเลขที่สิบสี่ตัวเดียว
สิบสี่ตัวเดียว
บ่มีทับ แต่บ่มีทับมีหยังเลยพ่อ
โอ
บ้าน้เลขที่สิบสี่ก็คือ
เออ โอ้ ว่ามันมันสิได้สีโศกหมานละบ่ลูก
จ้ะ ถึงว่าจั่งซั้นนะพ่อ
อืม
เย็นก็ว่าเอื้อนสูกูฝันว่าว่าซั่นแล้วว่าจั่งซั้น
เออ เออไม่เย็นแล้วฝันอีหยังล่ะลูก
อ่านเขาเฮ็ดเนื้อเต็มอยู่เท่าสิบ่ถือเลขบ่เพิ่นว่า
โอ้
เป็นเนื้อที่มาเฮ็ดบุญนี่ก็แล้วว่า
เออ คือจัง
ฝันที่ดีว่าซั่นเหรอ
เออคือจังสิเอาเนื้อมาเฮ็ดบุญนี่ว่าติ
จ้ะ
อืม
เฮ็ดคือเจียวเนื้อมาเฮ็ดบุญเฮ็ดหลายเอาแท้เอาว่าแล้วว่า
โอ้ โอ้ไอ้วันนี้
บ่ถือ
ไอ
บ่ว่าซั่นนอนในกันฟังแต่เช้าแม่ก็
เอออีหลาได้ไปซื้อไว้แล้วไปได้สิบสี่ลูก
หนูได้มาสองใบพอ
โอ้
สิบสี่สองใบมันอันมีอัน อันหนึ่งมันมีสองใบเห็นไหมพ่อ
โอ้ชุดหนึ่ง
จ้ะมีสองใบ
อืมเออชุดละสองใบ
จ้ะ
อืม
เฮ้ยจอมาพอถือรางวัลน้ำหนูได้ของหนูเป็นบทนะสัตสามศูนย์ศูนย์สามเอาไว้เด้อ
โอ้
เอาน้ำเอื่อยเด้อเงินสี่หมื่นมันวะ
<laughs>
สาธุจึกแม่ก็ใกล้หนูวางสิบอก
เออ โอ้ยขั้นถือตัวนี้แล้วบ่อึดเงินเนี่ยลูก เออพวกพวกก็สิได้ไข่อยังเนี่ยเติบอยู่แล้วเพราะว่าสามศูนย์กับหนึ่งสี่พอซื้อไว้เบิดแล้วเด้
ค่ะ ค่ะ
อืม
หนูพันซื้อแล้วบอกสามศูนย์ยองจอมหนูพันซื้อได้หนูซื้อแต่หนึ่งสี่ไว้มือไปซื้อน้ำตาลซื้อหยังไม่เพิ่นนะ
อืม เออ หนึ่งสี่พ่อกับลอตเตอรี่ก็เป็นสิบใบแล้วเนาะลูก
หนูเลย ซื้อได้
เออ
หนูได้สองใบก่อน
เออสามศูนย์พ่อก็ได้สิบใบแล้วลอตเตอรี่เอาคักแล้วงวดนี้
หนึ่งสี่ คู่หนึ่งหนูก็ให้แต่หนึ่งสี่
เออ
จ้ะ
ก็ฝันดีอยู่เด้อล่ะลูกหลาน
จ้ะ
พ่อซื้อลอตเตอรี่มาสามศูนย์พ่อใส่ใต้หมอนก็ฝันดีอยู่
ลานวล
อืม
หนูว่าฝันเกี่ยวว่าเขาขึ้นเรียกบ้านสิบสี่น่ะหนูเลยไปซื้อไว้พ่อ
อืมมันตรงกับเลขปูพร้อมบ่ลูก
จ้ะ
อืมตรงกับเลขปูธุดงค์เฮา
จ้ะ เราก็ห้องบอกโอ้ยเราซื้อหลายได้พอเราซื้อให้หลายแล้วเด้
โอ้ปูธุดงค์อะไร
จ้ะ
อืม
เราอันให้น้องเราซื้อแม่ซื้อให้แม่จันเราอะ
เออ
น้อง ผู้ว่าเต็มปานใดหั่นน่ะมา
เออเออ โอ้พอเราได้เลขมาปุ๊บเราก็ซื้อไว้เลย
จ้ะ
โอ้เราก็เราก็สิมั่นใจคักกันเนาะลูก
เราก็เป็นของหนูใส่อยู่ได้พองวดนี้เราใส่บุญนำสองพันอยู่
อืม โอ้อนุโมทนาสาธุนะ อืม
จ้ะ
พ่อก็เลยว่าโอ้ยอีหลายากอยู่บ่สนอกก็เลยบ่เรียน
ยากอยู่แม่พ่อ
เออ
เอื้อนแทงสิจังเอื้อนแทงสิยากค่ะ
เออมื้ออื่นวัน วันจันทร์
มือห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มพ่อ
เออ เออเออแม่นลูกวันจันทร์
ข้าวต้มมือมือจังเป็นเป็นมือโฮมหั้นนะ
เออเอออืม
ว่าเรียนไอเรียนตาเรียกอยู่หั่นน่ะเรียนหาจักสิได้บ่ได้ยังว่าหนูว่าค่าขาดก็สิมันสองสองสามหมื่นเนี่ยอ้ายสนุกอ้ายก็เรียนเดียวว่า
เออ เออ อืม เอา
บ่ทันได้มีหมองดอกพ่อแต่ก็
อืม
เรียนหา
เออ
มันจุจะมามันสิบ่ทันหนูว่าจั่งซี้ให้เราเรียน
แม่นอีหลีลูกคันฮอดมือมามันสิบ่ทันคือว่าน่ะ อืมคันมันบ่ทันอีหลีเดี๋ยวพ่อก็สิเอาไปให้ดอก ยังอยู่
นั่นแหละพ่อมันหาจนตาเหลือกแล้วนี่หั่นพอแห้งแล้วอ้ายก็ได้เทั้งที่ตนทั้งเจ็บขาทั้งไป
อืม เออ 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 อืม
น้องบอกก็แล่นอย่างเดียว
เออ
เฮ็ดให้เรามันแล้วบ่ได้ซั่นดอกมันแล้วของเฮา
อยากให้ เอออยากให้แล้วอยากให้มันลุล่วงในลูกอืม
ยอมยอมก็บอก ยอมก็บอกเอื้อยเอื้อยว่าซั่นคันหาเราให้เฮาก็เฮาหนูก็สิแบ่งเอื้อยไร่หนึ่งว่าซั่นล่ะ
โอ้อืม
เฮาเฮาเฮาก็แบ่งกันเอาเนาะเอื้อยหนูบ่เอาเบิดดอกหนูให้เอื้อยไร่หนึงเพิ่นว่า
เออ อืม
น้องก็ได้
<laughs>
ว่าบักขามให้มีนำกัน
เออ
อ่ามันว่า
เออ
หาหนูอยากอันหนึงง่ายอันหนึงเฮาก็เบิ่งกันเนาะเอื้อยอันว่า
เออ
หาหนูถูกเลขนี่หนูบ่เอานำเอื้อยเลย สี่หมื่น นี่ <laughs> จ้าถูกเลขให้เนาะล่ะซั่น
โอ้ เออโอ้คอยมันออกตัวนั้นอีหลีเด้ออืม
คันออกสามอีหลีหนูบ่เอานำเอื้อยอีหลีแต่เบิ่งเด้อบ่เชื่อหนูมันว่า
เอา เอ อ
ผู้ผัวเพิ่นถามเลยว่าอั่นไอ้ถือก่อนแน่อย่าฟ้าวเว้าหลายอยากอายเอื้อยแน่ว่านะ
อืม เออ <laughs>
ว่าเพิ่นว่า
เออ
อยากอายเฮ็ดหยังเนาะพี่กับน้องแล้วว่า
เออ อืม
บ่ว่า
เออ
บอกเอื้อยยืนตัวคันบ่ถือก็บ่เอานำเลาแหมซั่นล่ะลูกเป็นน่าอายเด้เพิ่นว่า
เออ เออ แม่นอยู่ดอกลูก เขาบอกตามความจริงนั้นบ่เป็นหยังดอก เออ
น้องซื่อๆเอิ้นก็ว่า
เออ
คันบ่ถือกันก็จักว่าน้องใหญ่ซั่นมียามใดเฮาพรกันเพิ่นว่า
อืม เออ
คันถูกเลขนี่หนูบ่เอานำเอื้อย ว่า
อืม
หนูฝันดีๆแหมเพิ่นว่า
เออ อัน
อาก็ฝันน่าจะฟ้องได้ลูกน้อยซื้อเลยล่ะสิบสี่เน้นหนักๆเพิ่นว่า
โอ้อากอะไร
อ่าเราฝันว่าเราได้ลูกน้อยแม่นบ่
เออ
เราก็ซื้อมาคือกันเราซื้อมาสี่ใบเพิ่นว่า
โอ้ซื้อลอตเตอรี่มาสี่ใบแล้วมาฝันว่าได้ลูกน้อยอีก
จ้าเราซื้อแดนหนึ่งสี่หั่นล่ะ
เออ
ศูนย์บ่ได้
เออ
เราสิซื้อใต้ดินเนาะเราแต่หนึ่งสี่มาเราฝันว่าได้ลูกน้อยเราว่ากูถูกเลขแล้วแนวว่าซั่น
เนี่ย
จ้า
โอ้
เอามาให้คนเบิ่งเลยกูถูกเลขแล้วสูว่าซั่นน่ะ
เออ เออคันถือเลขเขาถือว่าว่าพี่ว่าถือเลขบ่ลูก
เพิ่นเลยว่าอั่นได้ยินเลยว่าเอ้ยสู้ๆเด้อกูก็มีเด้อ
<laughs>
ที่แม่เขายกไว้เทิงหัวเขาบอกกับเด็กน้อยลูกหลานปฏิดาเพิ่นว่า เด็กน้อยเด้อแม่อย่าให้บาปเด้อ
เออ เออ โอ้เลขอันอันนี้มัน ที่ลาฝันเนาะลูกเนาะ
จ้าหนูฝันพออันนี้ฝัน
อืมฝันว่าคน
ฝันว่าคนขึ้นคนเอาของมาไว้เฮียนในป่าเฮียนเพิ่นตายเบิดแล้วล่ะเพิ่นเป็น อันนั้นเพิ่นเป็นหมันทั้งผัวทั้งเมียเพิ่นบ่บ่มีลูกดอก
เออ
จ้า
โอ้
ก็ฝันเอาของไปขึ้นไว้เทิงบ้าน
เออ
เต็ม ว่าเอามาให้บ้านเด็กที่นะเอาเพิ่นบ่อยู่เด้เพิ่นตายแล้วหนูเลยวาจั่งซี้
เออ
ตายเบิดแล้วตายเบิดก็สร้างเพิ่นไอ้มาเอาไว้บ้านเลขที่นี้
โอ้
คือสิบ่ถูกจับมันบ่แม่นขนของหนีเพิ่นว่าขนขึ้นให้เขาว่า
โอ้
ขนขึ้นไว้ก็ขนขึ้นเดี๋ยวหนูสิบอกอ้ายมาเมียนดอกหนูว่า
เออ อืม
ในฝันนะ
เออ อืม ไม่ได้ฝันก็
ว่าถึกผู้หลาถึกแล้วว่าซั่น
เออ อืม
กูสิไปซื้อกูบ่มีเวลาไปสู่ว่าซั่นนะ
เออ
เย็ด
เออ
บุญแล้วกูสิไปว่าซั่นบุญแล้วเขากวนกันแล้วหนูว่า
เออ อืมเห็นเห็นว่าเขาฝันว่าเอาเขาขนของขึ้นไปแล้วคักเลยเป็นบ่ลูก
จ้า
จนจนได้ไปเก็บของบ่ลูก
ฮะ
จนได้ขึ้นไปเก็บของบ่
เออสิบอกอ้ายขึ้นเก็บหนูเลยว่าบ่เป็นหยังไงอ้ายเขาขึ้นเก็บก็ได้เขาเอาย้ายออกมาจนฮอดที่ฮอดบันไดแม่ก็
ป้าดตัว
หาขึ้นไปไว้ห้องนั่นน่ะเต็มเลยตรงนี้ก็
อืม อืม
ย้ายจนว่าสิเอามาฮอดบันไดเขาย้ายออกใกล้ๆกับมาห้องบันไดน่ะ
เออ
หนูว่าไปอ้ายไม่เก็บดอกหนูวางเสียเอาไว้โลด
อืม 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 บ้านเลขที่เพิ่นก็ติดเบิ่งเกิ้งไว้หั่นคือหนึ่งสี่ตัวเดียวเลยบ่ลูก
ว่า มันอันเจ้าหนาเราหั่นแหละพอเราแฟนหน่อยก็หนึ่งสี่ตัวเดียว
โอ้
หนูว่าสิเป็นบ้านเลขที่เราหนูว่า
โอ้ยต้องแม่นคักๆล่ะลูก อืมเพราะว่าขนของขึ้นบ้านนี่บ่มีหยังดอกมีแต่บ้านเลขที่นั่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นค้นขึ้นแม่บอกหนูเลยว่าบ้านเลขที่เราหนูว่า
อืม เออ เออ อืมมันสิโศกแล้วเฮาหวดนี่ลูก
จ้ะเอาหากินโลดหาหามากินเลยหนูหามากินเลย
เบิดเคราะห์ อืมเบิดเคราะห์เบิดหยังแล้วก็มีแต่สิรับโศกอย่างเดียวล่ะลูกบัดนี้
ว่าเสน่ห์ของหนูยังเกิดใจหนู
อืม อืม เออ